กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อ มาหอดมาถึงเฮือนเลยพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
สาวนางเฮาเตรียมสิไปตัดสุด <laughs>
สบายดีพี่น้อง
เป็นได้เมื่อยบ่แม่
เมื่อยขี่รถนะบ่เมื่อยเมื่อยแต่เล่นน้ำเบะแต่วิ่ง
<laughs> มันก็เลยเมื่อยมาเลย
เมื่อยมาเลยเนาะผู้เฒ่าเบื่อสิเศร้าเมื่อยพี่น้องเอ้ย
อืม ไก่บอกโอ้ยอีแม่ไปหอดนาบ่อผู้ใดป้าวะ แต่ไผไปเอาเจ้าวะนี่
บักซิ่ง
เออ
เอา ไปจับแบะได้เพิ่นก็เอาแบะมากกับน้องเคยเพิ่นเพิ่นให้แม่ขี่รถไป
อืม
เจ้าอย่าเห็นจักเถื่อเด้อไปเด้อ
<laughs>
เมื่อยก็เมื่อยเด้อ
อัน เฮาว่าโอ้ยอันแต่อีตนอีแม่เราแลนหาแบ่น่ะไผแหละเป็นผู้ปล่อยเอากะเล่าหะแหละเออบอกกะย่าแล้วแหละจ้ะ <laughs> เฮาว่ากะย่าแล้วแหละจ้ะเราปล่อยเอง
ปล่อยเองแค่แม่ผู้อื่นปล่อยเพราะแห้งเขากันยังไง
เออหั่นแหละคันผู้อื่นปล่อยนั่นวันนี้แหละ
การเทศจะที่เมนจัดการแล้วว่าซะ
อืมอืมอืมหั่นแหละ ใครเต็มเลยใครเต็มปล่อย
เมื่อยก็เมื่อยว่าซั่น
อ่า อ่า
โอ้ยไปเล่นข้าวเดียวแต่เพิ่นเมื่อย แม่รุนเล่นกับ
เอาซะนางเบอร์ถ่ายคลิปบ่ซะ
โอ้ยอยู่เฮือนครัวได้สิถ่ายทัน
อยู่เฮือนครัว
อืม
กำลังสิปิ้งหนูอยู่
ถ่ายอีเมลไล่แบ่โอ้ยวิวคือสิดี
เล่น
คาว่า
ผู้ลูกเคยแบบอีเมอีเมจะ
ฮัก
เออ
บ่ไปก็ได้จะเมื่อรถแม่
เออ อืม
โอ้คะแนนให้ลูกไปแฮงกะติ
ฮักกะเอือบหนูแล้ว
ยานบ่เห็นซ้ำบ่จัก
ยันบ่ทัน
ผู้ลูกเคยนะฮะกะเอือบหนูแล้ว
อืม เอาคือฮู้ว่ามันแล่นไปทางพุ่นซะ
เอ้าบ่แม่ปล่อยไปก็เล่นป๊อกป๊อกป๊อก
นั่ง
เออเลยเจ้าก็แล่นนำแบ่บ่
สู้ แม่ก็เล่น ช่วยแม่มาแล้ว
ฮะ
ฮัลโหล
เอือบหนูแล้ว
ฮัลโหล
แม่ไปไหนสู้
เออมึงนอนแล้ว
ลูกเคยลุกพูดเปียดแล้วมัน
มึงนอนแล้วบอก เออ
เอาความตั้งใจน่ะเอือบหนูแล้วน่ะ
ชื่อของเฮียนมึงชื่ออะไรเฮ้ยกูลืมแล้ว
อืม
เอือบหนูแล้วน่ะสิไปเอาแบะอ๋อ
แก้วมานี่ เออเออ
อืม
หักแม่ผู้
เออโอเค
ปล่อยปุ๊บก็หลุดปั๊บเลย
แม่เฒ่าไปเอาออกก่อน
มึงมึงเสียท้องเหรอ
เจ้าอันตั้งใจนะใด สิปล่อยให้มันกินหญ้าบ่
อืมสิไปผูก
อืม
เออเออฮะ เออ
เดี๋ยวไปผูก
เออ
ที่ยังแก๊สบุ้ม
แก้วมานี่แต่กับไพ่เนี่ยเฮ้ยเออมึงบอกกูมาแน่หมู่นำกันน่ะรุ่นเดียวกันน่ะ
บ่ใกล้เพิ่น เขียนชื่อสิเฮ็ดซองพี่น้องเอ้ย
เออจดแล้วเออคนไทยจดแล้วไม่
เพิ่นก็เลยตั้งสมาธิเนี่ย
คำนาง
อย่าไปกวนเพิ่นเดี๋ยวภาษาเพิ่นขึ้นพี่น้อง
เออจดแล้ว
หวานเลยซะนะ
ว่าไง
หวาน
อ่านคำนาง
เป็นอะไรเศร้าและแพ้ท้องนะ
โมเบเนี่ย
เมื่อไหร่กินมาเบิดถ้วยหนึ่ง
เออเอาเอาแล้ว
เออ
ตามมันที่เราระหว่างเขา
เม่นมาอยู่บ่
อืม
จักแล้ว
เออ
เอาอีกแล้วบ่จัก
อ่าวบ้านเธอโรงเรียน
เออ จะกระทือผ้าเหรอวะจ๊ะนางนี่
เออหางยิ้ว
ท่านเทิงเดือน
เออ
ของปกติวันที่เช้านะพี่
เออ เฮ้ยว่ากูหักเลยวะ
ประมาณ
เอ้าอันเพิ่นว่าโอ๊ยเขาไปเบิ่งหมอเขาว่าเจ้าน่ะสิสิมีโชคก้อนใหญ่เด้เพิ่นว่าแล้วเพิ่นคิดเออฮู้แล้ว
เออ เดี๋ยวกูสิเอาให้นะอ่ะ
สงสัยเจ้าสิมานบ่จักโชคก้อนใหญ่เจ้าน่ะโอ๊ยห่าเอ้ย
หมู่รุ่นน้องเลย กูเอากับว่าทุกคนเลยนะ หมู่ที่
อันนั้นแหละโชคก้อนใหญ่เจ้าว่าข้อยบ่อยากได้นำได้ว่ะ
อืม อืม
อืมเอาวะ
เออเอาเลยฮะ
โซ่ก้อนใหญ่ตัวนี้เนาะ
เออ
หลังหลัก
ถั่วเคี้ยวๆใหญ่ๆเลย
ก็เสียเงินเอง
เออ แล้วก็
กินแบบว่า
รัศมีกูเอาสองรัศมีเลย
ถั่วใหญ่ๆเคี้ยวๆนะเด้
อืม
กินตะวัน
รัศมีอันบันดงแล้วก็รัศมีบันทองหุ่นเนี่ย
จะจ่อยไปหามา จะมันมีเงินกับชาวบ้านบ่จักนะ
เออ
อืม
กวดกากระเป๋าของ
เออกันดาเออเอองั้นงั้นเฮ้ยเดี๋ยวเที่ยวเดี๋ยวเที่ยวอยู่เออ เออ
โอ้ย
ยาจะสิอาบน้ำอยู่ไส
เออ
อืม
โอ้เป็นห่วงหยาบ่ได้อยู่หยา
แก้วนี่ลงเนาะ
อืมอืมเออเออเห็นไหม
หยาเหม็นบ่
ได้สิได้กระเป๋างามๆพายไปงานเด้บ่ได้ซื้อมื้อนั้น
ตาหัว
ไปเลย
หากระเป๋าอีแม่
ไปดอนก่อน
โอ้ยแม่ก็บ่ได้เลาะตลาดคือกัน
อ๋อละไม่วะ
ก็สิหากระเป๋าพายคือกัน
ละไม่วะ
ฮะ
ละไม่วะ
เฮาน่ะขนาดอยู่ตลาดยังบ่ได้ไปเลาะได้เฮาน่ะอยู่แต่ห้านไปก็บ่ได้
เออเออ
ไปเลือกกระเป๋าเลยทางนี้โทรนำเลย
เออเออ
อืม
เออ
มาขายเกิบว่าซั่น
สุดแนว
แล้วก็ของผูกได้อยู่
มีหลายสะแนวเราแต่เราบ่ขาย
เออ
กระเป๋าเราน่ะเป็น
เออ
เป็นแก๊ส
อืม
เออเออเออ
จำสูงติ
เฮาน่ะบ่ได้ซื้อหลายได้มีแต่ซื้อแล้วก็อัน
โอเคขอบใจค่ะทำนะครับท่าน
มันขาดแล้วจึงซื้อเฮาน่ะก็เฮาบ่ได้ซื้อ
นี่เออ
ใจหาหายเต็มแก๊ส
อืม ถ้าเฮาไปเบิ่งบ่มีหน่วยงามเมืองใดนี่นะ
ยังบอกแม่ไปซื้อมือสองนะ
ถ้าถ้าถ้ามันเอามาใหม่ก่อนเฮาไปเบิ่งเมืองใดนี่บ่มีหน่วยงาม
สิบหก
อืม
ประมาณวันที่ยี่สิบนี่จะไปเบิ่งอีก มันจักได้ลายมันบ่อย่างงาม ได้จักคนเลยเนาะเบาไก่นี่
สิบแปด
ป๊าดเร่งด่วนทัน
ไปเบิ่งกระเป๋าก่อนสิมีเงินผูกแขนบ่เนาะ
<laughs> ทันอกทันใจ
ยืมก่อนเด้อผูกแขนแล้วสิส่ง
ให้ให้อ้ายเจ้าให้ได้เอาให้ให้อ้ายเจ้านะเอาให้ผูกแขนให้อ้ายหลายๆ
ยืมก่อนเด้อผูกแขนแล้วสิส่ง
ป๊าดทันทันทีว่าสิเฮ็ดดองก็จดปุ๊บ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่ะลุง
แล้วคิดตั้งแต่อัน <laughs> เร่งเร่งไล่ทันใจ
หมูหมูไอ้ไก่ลายหมูห้านี่เป็นผู้สิบ
อ่ะ ไอ้จักคนแหละป้าสิบเก้า มาเลยก็นั่งรถบอกให้เอาผ้าห่มลงมาให้ก็จนลืมบอกความว่าอยากจดซื้อเออนึกว่าลืมซะ
วันนี้น่ะของผม โอ้จะเป็นอย่างว่าใช่
<laughs> ก็มันไม่ได้เว้าใส่หยอกแล้วนี่ม่วนม่วนเลยแล้วเราประสาทขึ้นกระท่ากระท่าท่ายไปแนวหนึ่งอีก
อ้าวข้าว
<laughs> เฮาน่ะหัวได้แล้วประสาทขึ้นเฮาบ่ได้อยากหายได้
ชื่อเจ้าเท่าใด
ไผสิบ่อยากหัวนะเว้าในหนึ่งก็ขึ้นเลย
อ่ะ
ก็ยังว่านี่
สามสิบเอ็ด
ชื่อเจ้าเท่าใด
คือขอนะ
ทำงาน
เขียนด้วยเขียนให้เนี่ย
เนาะจะตอบคนเดียวแล้วนี่
<laughs> เขาประสาทเพิ่นขึ้นอยู่เพื่อนนะเพิ่นบอกว่าไปไปห้องไปเพิ่นเพิ่นเพิ่นสิไปประสาทขึ้น
เนี่ย
อ่านมาได้
สิเฮาอยู่ห้องเพิ่นอายคน
สิพอ
ยัง
<laughs> อย่างงัวเด้
อ่านมาได้สิพอได้นะสิพอไกลได้
อ่านเป็นอยู่บ่สมีนะสมีอ่านบ่เป็นซับ จดชื่อพี่น้องเอ้ยเบิ่งใส่เบอร์พี่น้องเบิ่งชื่อได้ได้ชื่อหยังแน่เลย ได้ ป้า
ได้บันดงหลายสิบปลายคนบันดง
เวลาอันนี้คือสิคิดออกคนแรกเลย
เอ้ย
คืองาน
หมู่หักหมู่แพงพี่น้องเอ้ยเออ
หัวหน้าห้องเด้
ว่าหน้าห้องอยู่บ่
หัวหน้าห้องเด้วีละนี่
เออ
ยานแอดเด้
เออจดแล้ว
ป้าอันดับหนึ่งเลยมาแรง
คนที่สองจานแอนนี่คนที่สอง
อืมก็ห้องลงมาอีกอะเนาะ
คนที่สามนี่พ่อบ้านแขก
เออห้องลงมาอีก
คู่หักคู่หัก
อืม
บ่ทันมีเมียเด้
สุริพันธ์ทองลังทองลังนี่ลายเมียเนี่ยเอาต้องเอาลายซองเหรอ
อืม <laughs> เอาจากสองสองสามสองมาจากอะ
โอ้ยแจ็คลายเมียอยู่ไสบัดนี้
เอามาแม่เอามาพ่อจะเขียน
อืม
เพราะว่าแต่มันมันเบิ่งคลิปอยู่แล้ว
เสี่ยง เออ
เออ
<laughs> จดสื่อพี่น้องเอ้ยได้สิบโอ้ยมัน ขนาดบ่ฮอดหานาทียังได้ฮอดเช้าคนแม่เอ้ยคันคิดอยู่ชั่วโมงหนึงนี่สิได้จักคนจะคิดบ่ <laughs>
มาดูนะมาดูนะนี่
คิดออกอีกแล้วบัดนี้อ้าวซื้อได้อีก
ไม่เกี่ยวอีกใช่ไหม
เช้าฮะ
ใช่ทำปากกาจะได้ใช่
มันมาออก มันจะบุเขียนทำไมฮะ
อ๋อ
บ่าวดาวบ่าวก๊อฟ
อ่าก๊อฟ
แล้วก็
หยัด
เนี่ย
บอกบอกกัปตันด้วยจ้ะ
กับ อืมแม่นเบิดล่ะ
เหมือนวันจันทร์
ก็เหลว่านี่
อืม
หนึ่งสองสาม
ป้าหมู่เจ้านี่ก็ร้อยบ่จักเฮาว่ะ เนาะ
โอ้โหเจ้า
พ่อบอกว่าสิเขียนถอนหาสิบคน
บ่เฮ้ย อืม
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
ล้างของตู้สุด
สาม
น้ำแดงมันเห็นหลอกของตู้สุด
ห้าสิบ
จดชื่อพี่น้องเอ้ยเร่งเร็วทันใจอีหลีโอ้มื้ออื่นว่าสิไปเฮ็ดซองเอ้ยแล้วแล้วก็เฮ็ดมื้ออื่นเลยบ่
บ่ได้เอาดอกมือ
เออบ่แล้ว ย่านว่าเนาะนอนคิดเมื่อคืนเพิ่นว่ามื้อแรกนี่ข่อยสิบ่ได้นอนเด้เอาไปยังเอาข่อยสิเขียนชื่อเด้อ
โอ้ยแม่เป็น
ออกว่ะทำไม
ข่อยคิดว่าเอ้ยที่ไหนจังสิเขียนข่อยว่า
โอ้ท่านแล้วที่หน้าที่หน้าก็ไปพิมพ์ตัวเนาะ
ได้ละ
ว่าไว้เลยกัน
โอ้ย หน้าบ่ท่านได้เพื่อไปแจก
เออ
อืม
บ่ใช่บ่ท่าน้
โอ
โอ้
ไปมืออื่น
ยได้ใจแล้วอันนี้ได้ใจแล้วอันนี้โอ้ โอ้ยเจ้าบ่าวป้ายแดง
อันนั้นเราสื่อไงวะ
ฮะ
เจ๊ไทยแดงนี่นะ
ผู้ทอน
คุณท่านบอก
อืม พร้อมครอบครัว
เฮ็ดซองเลยพี่น้องเอ้ย ค่าดองปงยี่สิบล้าน
ยี่สิบห้าล้าน
มีเงินอยู่บ่แหละ
แล้ววันที่
บ่มีกับบ่โป้งแล้ว
เออ
มันนี้วันจันทร์ที่สิบ
ปงหาล้านบ่บ่มีเลย
หนึ่งสองสาม
วงตลาดมาฝากกันเลย
เอ้ยบอกพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าอ่ะเอาอยู่บ่ร้านน้ำผางนี่ว่าสิ แม่ร้านจะได้มาบ่หัวนะแม่
เออ
เอ้ย
ยังสิบเจ็ดมื้ออย่างนี้
อยากหัวเด้
แค่เจ้าว่าคนบุญมีได้คนหน้าผากกว้างมาซะ
เออ
ห่วยห้าสิไปแท้ออกแล้วซะ แม่นี่หน้าผากน้อยแม่บุญบ่มีบ่
อีกสิบกว่ามื้อเนาะ
อืม
เอากัน
หัวเลย ข่อยมีได้เงินล้านข่อยนี่ได้ล้านน้ำผากข่อยเดี๋ยวเพิ่นว่า เป็นอะไรเลยได้จักคนแล้ว ป้า
ได้ร้อยหกสิบห้า
ร้อยหกสิบห้าเลย ตายโลดบาทนี่
เป็นนี่
ป้าสมีคือได้หลายป้าสมีคือเขียนหลายแท้สมีคือเขียนเป็น
โอ้ยผมเขียนแต่ตัวเลขนี่เนาะ
ป้า สมีเขียนถึกแถวอีหลี
บ่ได้เขียนชื่อเลย
ป้าสิฮอดห้าสิบเลยบ่ฮอดครึ่งชั่วโมง
ก็สามสิบหก
อืมใกล้สิฮอดห้าสิบแล้ว
จ้าค่ะ
เร่งเร็วทันใจดีอีหลีโอ้
โหนี่ยังคิดบ่ทันยังคิดบ่เบิดเลยนี่
อ๋อคิดว่าเมื่อนี่
บ้านเฮานี่ไผสิว่า
อีอำมาลากันแหละบ่เลยบ่
เออ
เตรียมร้านพวกกระเทยได้เบิดแล้ว
โอ้ยเบาแล้ว เบากันนั่นเนาะ
เอาสิมันยังเนาะบอกกันเอง
โอ้แม่เจ็บมือ
เบามิงเด้สะ
เออ
เจ็บมือ
เบามิงเบาโน่เบาฮัมเด้ใช่ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวทายอย่ามองให้เดี๋ยวให้โอ้แพง
เจ็บมือ
แพงเลย
บ่าวโอเด้
เออโอ้
เบาเอื้อเด้
เออ เอาเบิดแหละบอกโอ้เราอยู่บ้านบอก
บ่จักเด้
เออโอ้คือว่าเรามามาบ้าน
เบาเอื้อเด้
เออคือมาบ้านเนาะ
เห็นอันเมียเราโพส
เออสลัด สลัดกับเสียวสลัดนี่ สาสมีแล้วก็เอ่อกอแก้ว
เออเออว่าแก้วก็แต่งมานี่บ่แม่นบ่
บ่โอเค
โอ้โหนะ
แต่งมานี่
ก็
แต่งมือเดียวกับบ่าวดาวนี่
บ่าวโอเค
อืม
อันนั้นเด้ บ่าวอีหยัง เสียวอนน่ะเด้
บ่สิ
เออ
เสียวอน
อายทาวอน
เอาเลยพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอลาเด้อพี่น้องเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อเดี๋ยวสีมาให้พี่น้องเบิ่งอีกทีว่าสิได้จักคนพี่น้องเอ้ยโอ้มันสิบ่สองร้อยพู้นบ่นี่ <laughs> บ่เฮ้ย มันสิบ่ฮอดสองร้อยว่าจ้ะ พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง สบายดี